โดนหมามีตีไหม
เคยจ้ะ ขนาดพ่อยังพูดพอเหอะแจง
เพราะว่า
อย่าเลยอย่าเอาสนุกเลย
ใครอะ
มีเสียใจเพราะว่าได้เอ็น เยอะเลยที่โรงเรียนเก่า
เอ็นก็คือทำไม่ได้
นี่อยู่ทำให้ไอเหรอ
ไปซื้อ
อ๋อ ไอซื้อ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะยินดี
Miss
MissTangDiary
ที่ทำอะไรกัน
อันนี้เราจะมาวาดรูปของขวัญให้มามีนะคะ แล้ววันนี้แตงไทยจะทำอะไรให้มีอีก
วันนี้เราจะมาทำของขวัญวันเกิดและการ์ดนะคะ
ไม่เขารู้แล้วแล้วแตงไทยอยากจะทำอะไรให้มามีไง
เดี๋ยวก็รู
พูดสิก็พูดให้เขารู้ไง
้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหนูจะมาทำเป็นช่อดอกไม้แล้วก็การ์ดนะคะ
เอ๊ะมาทำนี่
นี่
มาซื้อสมุดให้มามีความเครียดเป็นศูนย์เทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ แล้วมีอีกอันหนึ่งโมแคปมาตอนแรกโมจะ
ที่จะท
ซื้อแล้วแค่บ่นน้อยลงวันละนิดชีวิตจะเปลี่ยน มหาศาล เนี่ยมัวจะดูโทรศัพท์ไม่ทำงานเนี่ย
ำกำลังหา
มีหลักฐาน
อุตส่าห์พูดดีๆแล้วนะ ยังจะมาเถียง
โดนหมามีตีไหม
เคยจ้ะ ขนาดพ่อยังพูด
เพราะว่า
พอเหอะแจง อย่าเลยอย่าเอาสนุกเลย
ใครอะ
เหมือนหมามีกี่เปอร์เซ็นต์
99.99% ส่วนนี่เหมือน 1.11.0%
แต่เหมือนพ่อนะจ๊ะ
หยิบสิ
ก็หยิบเองสิ
ฉันไม่ถึง
แขนยาวกว่าตั้งเยอะเลย
มาดูเคยให้ของขวัญมีกันไหม
เคยเลยแหละมั้ง
เคย
เคยให้อะไรมีไปบ้างของพี่โมก่อนนะ ตั้งแต่เด็กเลย
อันนี้ก็น่าจะเป็นของขวัญแรกที่ให้
เราก็เอาสติกเกอร์มาติดตรงขอบให้เป็นโบแบบนี้นะคะ
ขี้เหร่จังเลย
แล้วก็จะติดไปให้เหมือนมันแบบ กำลังบิน ลอยไปกับสายน้ำ
โอเคทำอะไรต่อดี เขียน
ขอแผ่นหนึ่งได้ไหมก็ได้
ไม่ได้จ้า
แบ่งกัน
ไม่เป็นไรขอผ่าน
ซื้อ1,000
ไม่
ซื้อ1 ล้านบาท
2,000
โอ้ยไม่เอาละ โอ้ยไม่เอาละ
อับดุลได้
จงมาลุกอับดุลจงมาลุกอับดุล
อับดุล
จงมาลุกอับดุลจงมาลุกอับดุล
ฉันออกจากร่างอับดุลแล้ว พี่โนดมา
พี่โนดมา
มีอะไรรู้บ้างว่ามีชอบสีอะไรที่สุด
เขียวมั้ง
เขียว
อาหารที่มีที่ชอบกินที่สุด
แกงลาว
ผลไม้ที่มีชอบสุดคืออะไร
สารรส
เรียกว่าอะไรนะ
สาวรัต
เรียกว่าอะไรนะ
สารวัตร
สารวัตร
เรียกว่าอะไรนะ
สาวรส
ตั้งแต่เกิดมามีอะไรที่คิดว่าทำแล้วแบบมีภูมิใจที่สุด
ท่องสูตรคูณได้ตอนอนุบาล
กินเยอะ
มีอะไรที่คิดว่าทำแล้วมีเสียใจมากที่สุด
ตอบได้ที่โหล
มีเสียใจเพราะว่าได้เอ็น เยอะเลยที่โรงเรียนเก่า
เอ็นก็คือทำไม่ได้
รู้ไหมว่ามีอยากให้แบบโตมาแล้วเป็นอะไรกันบ้าง
เป็นคนสวยที่สวยที่สุดในโลกและฉลาดแบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เป็นความคาดหวังที่เป็นไปไม่ได้
พี่นัทบอกว่าอยากให้พี่โมเรียนจบด็อกเตอร์
ม.1 ยังขึ้นไม่ได้แน่เลย
พี่ไทยอ่ะ มีอยากให้เป็นอะไร
ยัง ยายพูดว่าตลกที่สวยที่สุดก็คือเหมือนฟ้าพรหมยศ เสร็จแล้วจ้าการ์ด
ไม่
ว่าอะไร
เขียนว่า from แตงไทย for แจง Happy birthday to you I love you my mom I think you will be good
เวล วิว
I am really love you
ฮะ
ใหม่
ถึงปูนสาผมยศจังจิต
มี ลิควิดบ้างไหม
I hope you have a ชีวิตที่ดี and เครียดน้อยลง Love แตงโม เสร็จแล้ว
ใกล้แล้วพี่ไทยแล้ว
ใกล้แล้ว
ยังเดี๋ยวเขาต้องทำดอกไม้อีก
ไม่มีแล้วไม่มีดอกมงดอกไม้อะไรแล้ว เสร็จแล้ว
ทำมา2 ชั่วโมง เต็มๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันเกิดมันจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วมีจะได้โล่ อะไรนะ
ลุย YouTube
โลนะจ๊ะเด็กนะ
โล่นะจ๊ะเด็กนะ
รักนะจ๊ะเด็กโง่
รักนะจ๊ะเด็กโง่ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่บาบาบีชแล้วนะคะ ที่หัวหิน
เราก็จะมา
ให้ของขวัญ
ให้ของขวัญหม่ามีนะคะ ตอนที่หม่ามีเป่าเค้กเสร็จ แล้วดูว่าหม่ามีเขาจะเป็นยังไง
และคุณแจงจิต The Panic นะคะ ยังไม่รู้นะคะว่าตอนนี้เรามีของขวัญให้มามีด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีจะรู้สึกไง
ไปกันเลย
เดี๋ยวตกใจนะมาฟิว ช้าจนพวกนี้ร้องตามไม่ทัน
มีความสุขมากครับคุณแจง
ขอให้แจงโด่งดังโด่งดังเท่าผัวนะ อย่าทิ้งลูกฉันนะถ้าดังแล้ว
นี่เคี้ยวใบกระท่อมมาไหมเนี่ย
อันนี้สองคนแอบทำมาให้นะ
อ๋อเหรออยู่เม็ดอีกเหรออันนี้เดี๋ยวมามีไปเปิดอันนี้ของน้องตั้งไทยเหรอคะให้เปิดเลยเหรอคะ อ๋อไม่มีเซอร์ไพรส์คนนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์คือ เฮ้ยนี่พัฒนาแล้วอะลูก ไหนมีการ์ดด้วยไม่อยากอ่านหนังสือ I love you แจงจิตเฮ้ยครั้งนี้ไม่กลับหัวแล้วลูกแม่เก่งมากค่ะ นี่อยู่ทำให้ไอเหรอ
ซื้อมา
อ๋อไอซื้อ
นี่
ว้าวว้าวอะไรอ่ะ
หนังสือ
ธรรมะก่อนนอน
ความเครียดเป็นศูนย์ อยู่เรื่องเหรอ โอเคเทคนิคหลอกสมองให้ อยู่ กูจะทุบหรือว่ากูจะรักมึงดีเนี่ยฮะ
เขียนการ์ด
ปุณศัพท์พรมยศแจงจิต I hope you อ่ะชีวิตที่ดีคือภาษาอังกฤษเสร็จแล้วก็ hope you อ่ะชีวิตที่ดี and เครียดน้อยลง
ไอจะซื้ออันนี้ให้อยู่แล้วตอนแรก
อะไร แค่บ่นน้อยลงชีวิตก็เปลี่ยน
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
สนุกไหมคะ
สนุก
หมอมีก็เหนื่อยมากเลยค่ะลูก
อยากรู้ว่ามามีเหนื่อยอะไรก็ไปดูในช่องมามีนะคะ
ถ้าอยากเห็นนะคะสามารถไปดูในช่องมามีได้เลยนะคะ iJazzKhunJang นะคะ
ขอบคุณลูกมากเลยนะคะที่เกิดมาเป็นลูกของมามีนะคะ แล้วก็มามีไม่ขออะไรเลยขอให้หนูเป็นเด็กดีได้ไหมคะ เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปได้ไหมคะ แต่ตอนนี้พี่โมเขาก็หลับแล้วนะคะ พี่แตงไทยก็เลยมาเป็นผู้ดำเนินรายการคนเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยรักมามีไหมคะ
รัก
แล้วหนูจะร้องไห้เหรอ เหรอ
ไม่อยาก
ไม่ร้องเนาะ
เดี๋ยวมาพบกันใหม่กับช่อง MissTangDiary นะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องน้องๆด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ช่วงนี้หนูติดเรียนหนูเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะอาจจะช้าหน่อยค่ะ
แต่ได้ชมแน่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะหนูตั้งใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูจะเป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ
ค่ะ
เต็มตัวเลยไหมคะ
เต็มตัวเลย
งั้นสวัสดีแบบย่อขาหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามท่านผู้ชมเลยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นึกว่าซื้อ